อัญมณีเสริมดวงคนเกิดวันจันทร์ สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนที่ช่างคิดใจอ่อนนะคะ แล้วก็ชอบวิตกกังวลได้ง่ายนะคะ ดังนั้นอัญมณีที่จะนำมาเสริมคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นอัญมณีที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ กล้าคิดกล้าทำแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ อัญมณีส่งเสริมการงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะได้แก่อัญมณีสีดำทั้งหมดนะคะ เช่นนิลดำนะคะ แล้วก็ black sapphire เป็นต้นค่ะ อัญมณีส่งเสริมการเงินสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ควรจะใส่อัญมณีที่มีสีออกส้มๆทองๆนะคะ อย่างเช่น บุษราคัมนะคะซิทรีนนะคะ อัญมณีเป็นตัวเรือนโลหะทองคำนะคะ แล้วก็โกเมนสีออกส้มๆทองๆค่ะ อัญมณีสีส้มทองทั้งหมดจะช่วยส่งเสริมให้การเงินของเรานั้นดีขึ้น และก็มีเงินไหลเข้ามากขึ้นค่ะ อัญมณีส่งเสริมอำนาจบารมีสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะได้แก่อัญมณีที่มีสีเขียวทั้งหมดค่ะ เช่นหยกมรกตนะคะ แล้วก็จะมีอัญมณีสีขาวสว่างค่ะ เช่นไข่มุกเพชรก็จะส่งเสริมเรื่องอำนาจบารมีนะคะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ สำหรับอัญมณีของคนเกิดวันจันทร์ที่จะส่งเสริมเรื่องความรัก ความเสน่หาเมตตาบารมีนะคะ ได้แก่อัญมณีสีโทนสีฟ้าทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็ได้แก่เพทายนะคะ blue topaz ค่ะ turquoise นะคะ และอัญมณีสีฟ้าทุกชนิดค่ะ รวมทั้ง aquamarine ด้วยค่ะ สำหรับด้านสุขภาพนะคะ คนเกิดวันจันทร์ควรจะใส่อัญมณี ตระกูลสีชมพูนะคะ เช่น rubellite pink sapphire และ pink tourmaline นะคะ ซึ่งอัญมณีสีชมพูทั้งหมดนี้จะส่งเสริมเรื่องสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ